เข้าขึ้น
เสือร้องไห้กึกกึก
นะ
แก่ได้ไหม
ใช่
กูเก่ากูแก่คนไหน
ยันยันมองเนี่ยหอนี่
ดิบดิบดิบโอ้ยสดดีๆว่ะ
กูเคยไปแล้วครับ
แค่ไหนถามดู
ปัญหากูมันทีแล้วตอนนี้พี่ หายกูบันทึก
เกาเหลาเฟซบุ๊ก เสมอเป็นเนื้อโกเบครับ มาจากเมืองชิมิตะ
เยี่ยมกองอยู่แล้ว
ขาดสุด
มีซุกตี้
กันไหม กันไหม เนื้อดีๆครับ
ใส่
ครับ รู้สึกยังไงครับ
ครับ
ทานดีป่ะ
กลมกล่อม
ครับ
กลมกล่อมครับ
พอมา
เนื้อดีๆครับหนึ่งไม่พอเราต้องใส่สอง
จะเต็ม
เต็มระบบครับ
ตอดห้อนลิ้น
แขกครับ แขกมาไก่ครับพี่ชายจากกรุงเทพครับ ยิ้มบานแล้วครับ
พักกับ
สุดยอดครับสุดยอด
สูตร เมนูเด็ดครับ
กูวิ่งมาสวยกว่า
เมนูเสือร้องไห้
เออวันแล้ว หาได้เราวันแล้ว
ถ้าเฮาปิ้งใส่เตาถ่านนี่สิได้การก็นี่เนาะ
อืม
มันสิว่าเยิ้มๆกว่านี้อันนี้มัน
สวย
ตกลงมาในเตาอบ
ลงยาสวย เวทล่องเห็นเขาลงยา
สุกไปเนาะเชฟเนาะ
สุกพอดี
เห็นตอนที่เขาประมูลตอนช่วงลงยาโคตรสวยเลย
อันนี้โอ้โหคล้ายๆกับวากิว
เอราวัณ
สิ
เอราวัณกับตัวเอง
มันมีลุ้นโชคมีตัวลุ้นโชคกันดิ ดวงดีมันก็ได้เนื้อ ถูกด้วย
ค่อยดู
ดูความฉ่ำครับ
ท้องอะไร300
200กว่านี้ หลวงพ่อคูณให้เขาไปองค์นึง หลวงพ่อรวย
ไม่ใคร
รุ่นนั้น ให้เพื่อนกู ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ไม่รู้
2,000 มาไหม
ไม่ถึงหรอก ขึ้น
จัดไป
ว่าจะเอาหลวงพ่อคูณเอาหลวงพ่อคูณบัวเลี่ยมกรอบ
เอาลุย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 
กรอบทอง
คน
ลุยลุย
เยอะ
พี่อยากน้ำเยี่ยม
ลุยนะครับพี่น็อตครับ
หลายหมื่นองค์
นานๆทีครับ มาเยี่ยมเยียน
2 in 1 ครับ
2 in 1 ครับ
2 in 1 นะครับ
ดิบและสุกครับ
ดิบและสุกครับผม
เข้ากันมากๆครับ กินกับน้ำชาครับ
สุดยอดครับ
ดูหน้าครับ โอ้ย พระเอกในช่องครับอันนี้พระเอกในช่องครับ
พอแล้วหวะ แล้วถ่ายไม่เห็นคนดังกูได้อยู่เนี่ย
ชิ้นนี้ครับพอดีมากเลย
เป็นโค้กหมด
เรา จิ้มแจ่วสักหน่อยครับ
โอ้
จิ้มมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นโรคไต
ขออ่อน ขอเด็กน้อยอยู่
แต่เป็นโรคตับเป็นโรคเบาหวานเนี่ยหมดเลยเหรอ
ขอเด็กน้อยอยู่
แก้วแก้ว กี่คำก็ยังเหมือนเดิมจ้า
ดรอ่องกับดรอ่องละ
กินได้ก็กินค่ะคุณขากินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปค่ะคุณขา
มันอ่ะ
มันคือเชฟกอเพศอาหารให้กินมึงรู้
พี่ก๊อฟจะจัดเมนูอะไรครับตอนเย็น น่าจะเป็นก้อยโลมาครับตอนเย็น